สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เร่งหาเจ้าอาวาสวัดวังตะเคียน ก่อนพบมรณภาพในสระหลังวัด วันที่ 20 กันยายน 2568 เวลา 11.30 น. ศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด รับแจ้งเหตุบุคคลสูญหายภายในวัดวังตะเคียน ตำบลวังตะเคียน อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด จึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมชุดประดาน้ำเข้าตรวจสอบและเร่งให้ความช่วยเหลือ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พบประชาชนในพื้นที่กว่า 100 คนกำลังช่วยกันออกค้นหารอบบริเวณวัด โดยบุคคลที่สูญหายคือพระอธิการชานนท์ ธมฺมทีโป อายุ 34 ปี พรรษา 12 เจ้าอาวาสวัดวังตะเคียน ซึ่งหายตัวไปตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 19 กันยายน เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำได้กระจายกำลังค้นหาในสระน้ำหลายจุดบริเวณสวนทุเรียนด้านหลังวัด โดยต้องใช้รถแบ็คโฮเข้าช่วยเปิดทางน้ำ เนื่องจากบางจุดมีความลึกและรกทึบทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก หลังใช้เวลาค้นหานานกว่า 3 ชั่วโมง ทีมกู้ภัยสามารถพบร่างของพระอธิการชานนท์ในสระน้ำหลังวัด เบื้องต้นพบว่าเสียชีวิตแล้ว จึงนำร่างขึ้นมาบนฝั่ง จากนั้นพระครูนันทวิริยาภรณ์เจ้าคณะตำบลวังตะเคียน เจ้าอาวาสวัดข้อ ได้เดินทางมาประกอบพิธีทางศาสนา บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า เมื่อแม่และน้องสาวของผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ โดยน้องสาวให้ข้อมูลว่า พระอธิการว่ายน้ำเป็น แต่ช่วงหลังมีอาการอาพาธและเคยบ่นว่าไม่สบาย นายพยอมอายุ 60 ปีกรรมการวัดเล่าว่า เมื่อวันที่ 19 กันยายน เวลาประมาณ 13 นาฬิกา พระอาจารย์ได้มอบเงินให้ไปซื้อไม้ เพื่อติดตั้งป้ายงานตักบาตรเทโว และบอกว่าไม่ฉันอาหารเช้า เพราะมีอาการคล้ายโรคกระเพาะ จากนั้นก็เข้าไปพักผ่อนในกุฏิ กระทั่งช่วงค่ำยังไม่เห็นท่านออกมา ตนและชาวบ้านรอดูจนถึงเช้า จึงตัดสินใจงัดหน้าต่างกุฏิเข้าไปดู แต่ไม่พบ ก่อนจะระดมชาวบ้านช่วยกันออกค้นหาทั่ววัด จนกระทั่งพบร่างของพระอาจารย์ในที่สุด คาดว่าอาจเข้าไปทำงานในสวนช่วงเย็น แล้วเกิดหน้ามืดหรือเป็นลมพลัดตกสระน้ำจนเสียชีวิต ภายหลังการพบศพ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งร้อยตำรวจเอกปรัชญาพินรัตน์ร้อยเวรสภ.เขาสมิง เดินทางมาตรวจสอบและบันทึกภาพในที่เกิดเหตุ เพื่อประกอบสำนวน ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ